สวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรีพรหมช่วย
สวัสดีครับผมกิติพันธ์นุตยกุลครับ
ค่ะ ได้เวลาเรื่องจริงคนบันเทิงค่ะ
วันพุธครับพี่แหม่มสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับนี่คือวันพุธ
ค่ะสวัสดีค่ะ
23 พฤษภาคม 2555 กับโต๊ะข่าวบันเทิงนะครับ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรักเกิดในตลาดสดของพี่แดงธัญญาซึ่งมีพี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นผู้กำกับขาประจำ แหมก็ลองไปจ้างคนอื่นสิมีเงินแน่ๆในวันนี้จะมีฉากที่ทุกคนต้องเฮฮาปาร์ตี้กันในผับบาร์และเนื่องจากนักแสดงที่เข้าฉากประกอบไปด้วยมาริโอ มากกี้รวมถึงมะปรางซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นวัยรุ่นทั้งสิ้นการเข้าฉากแดนซ์ครั้งนี้เลยไม่มีปัญหาเรื่องการหมดแรง
ครับโอเคครับ คือง่ายๆครับแล้วกินมาจาก โอ้เหรอมาไม่ว่า
แต่ละคน เต้นเสร็จต้องมานั่งโดบยาดมกันเฮือกเฮือก ลมจับกันทั่วหน้า แอะ ลักษณะว่าไปก่อนอายุกันทุกคนเลยนะคะเนี่ย คุณผู้ชมค่ะแม้นักแสดงที่ยังอ่อนเยาว์จะดู ไม่ไหวแล้ว แต่นักแสดงรุ่นพี่ซึ่งมีอายุมากกว่าอย่างมหาศาลชื่อพี่นกจริยานั้นกลับแตกต่างออกไปเพราะพี่นกนั้นซ้ายเล่นฉากนี้ได้อย่างชนิดทรงพลัง
เอาพัดลมมาน้ำมาครับ ไม่ป้า เอา อันนี้ไม่เป็นเห็น หรือว่า
เหนื่อยจริงเนี่ยเหนื่อยจริงเนี่ยพงพัดใช้เกินเหตุมากเลยท่าเก่าละอายลูกอ่ะ
แอะ อีตอนเล่นน่ะทรงพลัง แต่พอเล่นเสร็จเนี่ย สภาพไม่ได้ต่างกันลูกๆหลานๆเลย
พงพัดใช้เกินเหตุมากเลย
แถมยังมีบนเครื่องผู้กำกับที่ใช้เยอะเกินเหตุอีกต่างหาก แอะพี่ออฟคะ ถ้าอีกเทคนึงเนี่ย คงต้องได้หาออกซิเจนมาเสิร์ฟนักแสดงแน่ๆค่ะคนพี่
ทำทุกอย่างก็เพื่อเงิน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับบทบาทเป็นหมู่ขันนะครับในเรื่องขุนศึกครับในบทบาทของหมู่ขันเนี่ยก็สิ่งแรกของผมก็คงจะเป็นเรื่องของเวลาคนที่คิดอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีอย่างเงี้ย มันอาจจะ ทำสิ่งที่คิดเนี่ยได้ในระดับหนึ่งแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้สิ่งที่เราคิดไม่ดีกับมันเนี่ยก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวเราเองครับ